เจ้าหน้าที่มาทำงานวันเสาร์ มีจักเจ้ามื้อนี้คุณลุง
สองเจ้าครับบ้านเฮา
ว่า
ครับ
ตอนนั้นเจ้ามาเฮ็ดหม่องนี่สันกะแนมเบิ่งอยู่ สิต่อหรือบ่ต่อ น่าสิเฮ็ดแต่ตอนนั้นเว้ย
<laughs>
ตอนนั้นเพิ่นพวมเฮ็ดหลังนี้อยู่ ตอนเจ้ามาตะกี้ มาเฮ็ดหม่อง
ขอไว้เนาะ
เออ
ก็ขอไว้ใครอยู่
เออ มีแต่ว่าให้ไปขอบ้านดุง บ้านดุงเว้ย ในสุดท้ายก็ได้ไปบ้านดุงอีหลี
ไปบ้านดุงเหรอครับ
โดนเติบได้นี่จังก็ได้เพื่อสิได้มาฮอดกัน
ครับ แม่นครับ
เออ หลาย
ตามคิว
2-3 อาทิตย์พุ้นละวะ
เออ
บ่แม่นอันไปแล้วสิได้มาโลดได้ว่าติ
แม่นครับ
ตามคิวอีก
ห้าหกอำเภอเนาะ
รับผิดชอบว่าติ
ครับ
จังไดเด้ อำเภอบ้านม่วงบ่มีประปาเป็นของตนเอง <laughs> ต้องได้เพิ่งบ้านดุง ก็ได้เตรียมหม่องเตรียมหยังอยู่ บ่ให้เขาเจ้าล้างถ้วยมาทางนี้หั้นนะ กวยไปทางพุ้นเด้อ เพิ่นสิมาขุดว่ะ มันจะน่ารังเกียจว่าเอากระถางดอกไม้กันไว้ <laughs> คันซั่นเขาเจ้าสิเทมาทางนี้หั้นนะ ให้เขาเจ้าเทลงกลางพุ้น ไปไหลลงพุ้น โอ้ สายก็ยาวอยู่เด้ สายท่อดำเพิ่น เฮือนลูกหลังนี้ แม่อยู่หลังพุ้น มาถามถืกอยู่เด้ มีแผนที่เดินดินอยู่เด้
จะมีแผนที่อยู่ครับ
มีขอมดำดิน แผนที่เดินดินมา บ้านเลขที่ 261 เหรอนี่ คันแม่นมามื้อวานนี่บ่ได้เบิ่งนำแล้ว ไปสกลไปเฮ็ดอันเดินที่ สปก. ให้ลูกไผ่ <laughs> ซื้อไว้แล้วละ มอบมูลมั่งให้ลูกหลานแล้วให้เขาไปขึ้นซื้อเอา อยู่พุ้น อัน
ผมมีที่
ที่อยู่คำลอดพื้นพุ้นแหม มันก็เป็นอัน สปก. แล้วป่าสงวนอยู่พุ้น คำลอดพื้น หม่องสิขวมไปทางอำเภอบ้านดุงพุ้นแหละ คือว่าบ่เลิกปานใดนะตอนขุดนั่นตัวนี้ตอนนั้นสันก็มา
เห็นแล้วครับนี่ท่ออยู่
เออสันก็มาเชียร์อยู่ เจ้าว่าหม่องนี้บ่ลึกปานใดหม่องพุ่นเลิกหม่องอันหม่องบ้านหลานชายตึกสองชั้นพุ่นเลิกเจ้าว่าตอนนั้น
ลึกอยู่ครับ
จำได้อยู่เจ้านี่ล่ะมาขุดงวดนั้น <laughs> เจ้าว่าหม่องนี้บ่เลิกหม่องพุ่นเลิกว่าซั่น <laughs> เขาถมขึ้น
สองฝั่งเลยบ่ใครลึกปานใด
ใครอยู่มันบ่แม่นยามแล้งเนาะยามนี้ยามฝนมันดินหลวมๆให้แน่อยู่ คันแม่นแล้งคือแต่เก่าน่ะโอ้ยลำบาก ลำบากลำบน ดูถึงแล้ว เป็นท่อ PVC ตัวนี้บ่แม่นท่อเหล็ก
บ่ท่อ PVC ครับ
เจาะลงท่อมันบ่
ครับ
กับอันเนี้ยก็ดินมันเพิ่งขุดเนาะ
ครับ
ขุดต่อให้เฮือนหลังนั่น <laughs> น่าสิว่างหนาวนี่นะมั้งมาเฮ็ดเฮือนหลังนั่น แล้วก็มาเฮ็ดเฮือนร้านซ่อมหั่นเจ้ามาเฮ็ดนั่นตอนนั้นร้านซ่อมโมไซค์น่ะ ต่อแล้วเราจะมีน้ำประปาเป็นของตัวเองแล้ว ปิดวาล์วน้ำก่อน สันเซอร์วิส จุ๋มจุ๋มแล้วได้ยินเสียงจุ๋มจุ๋ม
เป็นเหยียบของ เป็นเหยียบซอก
คันมีหลักอันซีเมนต์นี่มันสิเห็นไวเนาะมันหม่องเขตประปาเนาะ
ครับ เห็นเหยียบ ล่วงละ
มันอยู่นอกอันรางระบายน้ำทิ้งอยู่หรอวะเนาะ ท่อ โอ้น้ำมาแต่ไส <laughs> มันไหลออกมาจากท่อระบายบ่
เมียนครับ
เออ ตอนเพิ่นขุดที่แรกตอนเมื่อกี้นี่บ่มีน้ำ สวบกลับเอา แสดงว่าของเฮามากอดฟังฝากของเพิ่นมาทั้งที่
ครับ
<laughs> มันจังบ่อันนั้นบ่แออัด <laughs> ทางนี้มันขับคาเสาเนี่ย
บ่ไป
เฮาก็เอาเกี่ยวไปหันว่าติสายดำไปก็บ่ยาก มันจะเป็นของไผของมันอยู่ อาจจะเปลืองท่อดำในจักหน้อย
บ่ก็บ่เปลือง
ก็บ่ถือว่าเปลืองบ่ซ้ำนี่
ผมจะตั้งหม้องนี้ให้แม่
ฮะ
ตั้งหม้องนี้
อ๋อใกล้ๆตัวนี้
ครับ
บ่ได้ไกลว่าติ
ติดอันนี้ก็ได้เติมนี้ก็ได้
เออหาหม่องให้มันเหนียวแน่น
ครับ
<laughs> มั่นคง เดี๋ยวบ่เคยเบิ่งใกล้จักเทื่อ ต่อประปาแหละนี่ 3,600 เจ้านี้เนี่ยปีนั้นจะมาเฮ็ดบ่ 3,500 บ่หรือว่า3นี่ล่ะ